เรื่องต่อไปนี่ก็น่าตกใจนะครับตำรวจไปทลายแก๊งทุนจีนสีเทาที่ไปกว้านซื้อที่ดินในจังหวัดระยองรวมถึงชลบุรีกว่า เจ็ดสิบสอง ไร่ สร้างเป็นคอนโดมูลค่ากว่า สองพัน ล้านครับ ตำรวจสอบสวนกลางทลายนอมินีจีนไปตรวจค้นเครือข่ายบริษัทนอมินีเขตพื้นที่จังหวัดระยองและชลบุรี สาม จุดนะครับดำเนินคดีกับนิติบุคคล สี่ ราย และจับกุมบุคคล สิบเอ็ด รายแบ่งเป็นคนไทย สี่ ราย คนจีน เจ็ด ราย ทำหน้าที่เป็นกรรมการบริษัท คนคุมงาน ช่างประปา ช่างปูน ผู้ออกแบบ หลังตรวจสอบพบกลุ่มนิติบุคคลที่ถือครองที่ดินและอสังหาริมทรัพย์ แต่เป็นลักษณะนอมินี สืบสวนพบว่ากลุ่มบริษัทนี้เริ่มจดทะเบียนเมื่อปี หกหก มีการดำเนินกิจการเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ใช้พนักงานฝ่ายขาย คนขับรถตักดิน คนไทย มาถือหุ้นและเป็นกรรมการ โดยที่ไม่ได้ลงทุนจริง และไม่มีบทบาทในการบริหาร หลังจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทแล้วได้กว้านซื้อที่ดินในพื้นที่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง และที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี รวมเนื้อที่กว่า เจ็ดสิบสอง ไร่ สร้างเป็นที่ตั้งของบริษัทและโครงการที่พักอาศัย มี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด ห้อง มูลค่าโครงการกว่า สองพัน ล้านบาท ปัจจุบันโครงการนี้อย่างที่เห็นนะครับ อยู่ระหว่างการก่อสร้างด้วยครับ
โมโนแม็กซ์สาดความมันด้วยหนังแอคชั่นในราคา แปดสิบเก้า บาท ลูกค้า เอ ไอ เอส กดดอกจัน หกเจ็ดแปด ดอกจัน สี่ สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก ลูกค้า True ดี แท็ก กดดอกจัน สามสามหก สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก ขอหนังแอคชั่นสมัครเลย